สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้เกียรติทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนเลยฮะ ต้องเข้าใจนะว่าไหนรอเราอยู่นะใจเย็น อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับป้ายไฟที่เป็นเรื่องเป็นราวมาก ใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจนแรงจะรู้ ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาออกไปให้ไม่หักก็ต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักทีอ่ะ ให้ใครมารักหน่อย โอ้ดูพี่อยู่นิชาที่เต็มที่ชีวิตมากนะวันนี้ ใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักก็มีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยเรื่อยไปอีกเลย ที่ไม่มีใครรักก็ไม่ยากที่คิดจะพาออกไปให้มีไม่หักต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขา ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย ให้ใครมารักหน่อย เฮ้ย <laughs> ให้ใครมารักหน่อย เดี๋ยวกันนิดนึงครับ เดี๋ยวก่อนครับนี่ตัวอะไรครับ พูดไม่ได้ด้วยเป็นใบ้ด้วยนะฮะอันนี้เขาเรียกเป็นตัวอะไรฮะ โป๊กโกโป๊กโกอ๋อ อ๋อฮะ อ๋อ ไม่รู้เรื่องนะฮะเขินด้วยเป็นไงนะฮะ พอแล้วเขินเลยนักหนาก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติในนี้นะครับอย่างเป็นทางการเลยนะสวัสดีครับ สวัสดีไดด้วยนะฮะเดี๋ยวก่อนครับผมขอเคลียร์เรื่องทรงผมทำไมรีบมากใช่ไหมแต่ผมไม่เท่ากันหรือว่าไงฮะ นะฮะสวยขึ้นนะเรานะไม่เจอกันนานมากเมื่อกี้ต้องขอโทษนะฮะที่ต้องให้รอกันด้วยนะฮะแต่ของดีๆน่าจะมาใบ้ต่อทำไมไม่ใช่ช่องเก้า มาใบ้ภาษาอ๋อถอยถ่ายรูปก่อน ถ่ายกับตัวตุ๊กตุ่นต้องทำตัวแบ๊วๆด้วยไหมนะฮะทิ่มตาบอดนะฮะอ่ะมา